ตัวฉันชอบงงในสูตรมาก่อนสี่ส่วนสามพายอายกสามคือทรงกลม สูตรหาปริมาตรพีระมิดก็งง มันต้องหาสูตรยังไงกันล่ะเธอ สูตรพีระมิดหาไม่ยากเลย สูตรคือหนึ่งส่วนสามคูณพื้นฐานและคูณสูง และของทรงกระบอกก็คือพายยกำลังสองกับปริซึมพื้นที่ฐานคูณสูงไป ว่าจำก็คือจำ อย่าลืมคืออย่าลืม ถ้าถามใครคนหนึ่งก็คงไม่เข้าใจ เพราะสูตรของการหาปริมาณ ง่ายจะตายคงไม่ยากจนเกินไปที่จะจำ